ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่ง Channel นะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย ดีแทค นะครับ ก็จะมีในการทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับในเน็ตของ ดีแทค นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับพร้อมแล้วครับไปรับชมเน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับเน็ต ดีแทค ตัวที่หนึ่งกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน สองห้าสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งศูนย์สามสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันครับเน็ตตัวที่สามนะครับ เน็ตตัวที่สามกดดอกจันเก้าศูนย์สามดอกจัน หนึ่งห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็ว ห้าร้อย เอ็ม บี ระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สี่นะครับ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันสองสองสองดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากด ดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งหนึ่งสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายนะครับ หากเน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน เก้าแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ